เนี่ย
วันนี้มาดูเซียนซือเฮียเดนินะคะนะคะ มาพักริมทะเลค่ะ
เจอตัวพี่หนุ่มแล้ว
นี่ค่ะ
หมอหนุ่ม
ห้องพักอาจารย์นะคะ อยู่ริมทะเลสุดๆ
เจอตัวแล้ว
เปิดม่านมานะคะ เปิดประตูมา นี่ค่ะ อาจารย์พักห้องนี้ค่ะ ริมทะเลสุดๆเลยค่ะ
เจอตัวหมอหนุ่มแล้วครับ
นี่ค่ะ ก็อาจารย์พักด้านบน
ทุกคนเป็นห่วงหมอหนุ่มหาหมอหนุ่มอยู่
สามารถที่จะเดินนะคะ ลงไปทะเลได้ ง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะพาท่านเดินไปนะคะ เราไม่ได้ย่ำทรายกันมานานมากเลย เราก็มาลองดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่า สวยงามขนาดไหน
เออเป็นนักร้องดังนะ สวัสดีครับคุณภาษา
นี่ค่ะ
ผมอยู่หัวหินครับ
เขาตะเกียบค่ะ ตรงร้านนั้นคือครัวบ้านครูนะคะ แล้วก็ตรงโค้งนั้นนะคะ เป็นเขาเต่าค่ะ เกาะสิงโตนะคะ เกาะเต่านะคะ แล้วก็สวนสนประติพัฒน์ค่ะ ที่เรามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ อาจารย์จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่คือบ้านพักแบบโบราณสุดๆ ริมทะเลเลยค่ะ ติดต่อห้องพักที่บ้านสุนทรีนะคะ หมายเลขตามที่เห็นได้เลยค่ะ